ก็ส่วนตัวผมก็อยากเล่นเย็นอยู่แล้วใช่ครับแบบว่าหาประสบการณ์
สักครั้ง
ต่างประเทศอะไรเงี้ยพี่
ดูจากฝีเท้าที่เราลงไปเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราจะต้องปรับจุดไหนบ้าง
ผมว่า อย่างแรกเลยพละกำลังแน่นอนครับ
ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับจากการที่3นักเตะเมืองทองนะครับอย่างวิรเทพเอกนิษฐ์และเจริญศักดิ์เนี่ยได้มาร่วมฝึกซ้อมกับอุระวะเรดเดมอนนะครับบอกเลยว่าโหน้องๆทั้ง3คนเนี่ยปลื้มแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขอย่างมากที่ได้มาซ้อมที่นี่นะครับดูจากสีหน้าแววตาทุกครั้งในการฝึกซ้อมนะครับแล้ววันนี้เนี่ยการฝึกซ้อมก็ต้องบอกว่าโค้ชของอุระวะเขาเนี่ยเขาจับให้น้องๆของเราเนี่ยไปเข้าฟิตเนสด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยกันนะเพราะตอนนี้ทีมอุระวะเขาเดินทางไปแข่งฟุตบอลเจลีกนะครับแต่ก็ยังมีนักเตะชุดที่ไม่ได้ไปแข่งเนี่ยเหลือเยอะอยู่แล้วก็มีทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ ซ้อมฟิตเนสครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ซ้อมในสนามอีกประมาณ40นาทีนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าอุระวะในช่วงนี้เขาจะเน้นหนักเลยนะคือเรื่องของพละกำลัง นักเตะทุกคนเนี่ยจะวิ่งกันเยอะมากในการฝึกซ้อมที่เคลื่อนที่ pressing แล้วก็เรื่องของน้ำหนักบอล เล่นลิงชิงบอลเนี่ยอันนี้เล่นทุกวัน small side game เล่นยิงประตูเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาเน้นหนักให้กับน้องๆทั้ง3คนนะครับบรรยากาศภาพรวมวันนี้ก็เรียกได้ว่าพอมันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยทางทีมงานอุระวะเองก็บอกว่า รู้สึกใจหายเหมือนกันนะที่น้องๆทั้ง3คนเนี่ยจะฝึกซ้อมเสร็จแล้วเพราะว่าก็ผูกพันนะครับมาซ้อมกัน10กว่าวันเกือบครึ่งเดือนแบบนี้เนี่ยทุกคนก็ผูกพันหมดนะครับซึ่งตัวทั้ง3คนเองก็ยิ่งใกล้จะฝึกซ้อมเสร็จยิ่งใส่เต็มร้อย ยิ่งมากขึ้นทุกทีเพราะว่า มันปรับตัวได้หมดแล้วตอนนี้คือแบบ ก็แบบพร้อมแล้วอะคือถ้าเกิดสมมุติว่าได้รับโอกาสลงอุ่นเครื่องอีกหรือได้ฝึกซ้อมเขาก็พร้อมต่อเนื่องมากๆนะครับก็โดยรวมแล้วโอเคเลยกับการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับเตอร์บุ๊กเท่ ขยันเหมือนเดิมแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญา หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จนี่เขาบอกเลยว่าโห ถ้าเกิดมีโอกาสได้มาเล่นที่นี่เนี่ยอยากมาเล่นสักครั้งหนึ่งพอได้มาซึมซับบรรยากาศแฟนบอลอุระวะ ได้มาซึมซับบรรยากาศการฝึกซ้อมได้ดูที่สนามแข่งเนี่ยบุ๊กเองตื่นเต้นมากและเอกนิษฐ์ผมมองว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะในอนาคตนะเพราะน้องอายุยังน้อยแล้วก็ยังพัฒนาและ เรียกได้ว่ายกระดับฝีเท้าได้อีกไกลเลยเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์ของเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยว่าเขาว่าไงบ้างครับผมเป็นไงบุ๊กวันนี้ใกล้จะวันสุดท้ายที่มาฝึกซ้อมแล้วนะ
ครับผมก็ครับก็พรุ่งนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับที่เราจะได้ซ้อมที่นี่ครับ
วันนี้เป็นไงซ้อมหนักไหม
ก็ถือว่าหนักนะครับเพราะว่ามีเล่นก่อนซ้อมลงสนามก็มีเล่นฟิตเนสก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยลงสนามเล่นพวก small size อะไรครับ
อยู่นี่ซ้อมหนักทุกวันเลยปะ มีไหนเบาบ้างไหม
ผม มัน มันไม่ใช่หนักทุกวันนะพี่มันแบบว่าวันหนึงหนักอีกวันมาก็เบาอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
ครับ
สลับไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอมาอยู่นี่รู้สึกอยากมาอยู่ยาวไหมแบบมาดูเจลีกแล้วก็มาซ้อมเป็นไง
<laughs> ก็ส่วนตัวผมก็อยากเล่นเล่นอยู่แล้วใช่ครับแบบว่าหาประสบการณ์
สักครั้ง
ต่างประเทศอะไรเงี้ยพี่
ดูจากฝีเท้าที่เราลงไปเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราจะต้องปรับจุดไหนบ้าง
ผมว่า อย่างแรกเลยพละกำลังแน่นอนครับ
พละกำลังเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าที่นี่เขาแบบ วิ่งวิ่งทั้งเกมเลยพี่แบบว่าไม่แทบไม่มีผ่อนเลยครับที่นี่ใช่ใช่ครับ แล้วก็
คือวิ่งเป็นไงต่อ
ใช่แล้วก็อย่างที่สองผมว่า ความเข้าใจในเกมในการเล่นเลยพี่สำคัญมากครับที่นี่
อันนี้สำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
ใจหายไหมใกล้กลับแล้ว พออยู่นานๆมันก็10
<chuckles>
กว่าวันมันก็นี่เหมือนกันนะ
ใช่ๆ ผมว่าผมพี่เตอร์พี่เทก็เริ่มปรับได้แล้วพี่ปรับตัวได้ครับผม
โอเคขอบใจมากให้บุ๊กไปพักหน่อยช่วงนี้ซ้อมหนัก
ครับ
โอเค
ครับผม
อ่ะ
ครับผมครับ
ไปพักผ่อน